Fluke หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด เครื่องวิเคราะห์คุณภาพกำลังไฟฟ้าแบบสามเฟส Fluke หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด จะช่วยให้คุณไม่พลาดเหตุการณ์คุณภาพพลังงานที่สำคัญ ตั้งแต่ทรานเซียนต์เร็วสูงถึง แปด กิโลโวลต์ ฮาร์โมนิกสูงถึง สามสิบ กิโลเฮิรตซ์ การตกและการเพิ่ม รวมถึงแรงดันไฟฟ้า กระแสไฟฟ้า และการวัดพลังงาน ที่ช่วยให้คุณสามารถกำหนดลักษณะระบบไฟฟ้าของคุณ สามารถวัดพลังงานและพารามิเตอร์ของคุณภาพพลังงานโดยอัตโนมัติ วัดสถานะคุณภาพของไฟฟ้าได้รวดเร็ว เพื่อการแก้ไขปัญหาที่เร็วยิ่งขึ้น จ่ายพลังงานโดยตรงจากวงจรการวัด โดยไม่ต้องใช้สายไฟ เครื่องวิเคราะห์คุณภาพกำลังไฟฟ้าแบบสามเฟส กำจัดความซับซ้อนของการบันทึกคุณภาพพลังงาน การแก้ปัญหาและการวิเคราะห์ถูกออกแบบมาให้เป็นวิธีที่เร็ว และง่ายกว่าในการศึกษาคุณภาพกำลังไฟฟ้า ให้การวัดแบบอัตโนมัติ ส่วนติดต่อผู้ใช้และการตั้งค่าที่ไม่ซับซ้อน ข้อมูลจำเพาะที่ดีที่สุดในระดับเดียวกัน และแพลตฟอร์มการรายงานที่ง่าย ยังสามารถจ่ายพลังให้เครื่องได้จากวงจรการวัด ทำให้ไม่ต้องหาปลั๊กไฟ หรือใช้สายไฟต่อที่ยาว สามารถบันทึกการวัดโดยอัตโนมัติ ความมั่นใจในการวัดสูงสุด ซอฟต์แวร์การวิเคราะห์ที่ทรงพลังที่สร้างรายงานได้อย่างง่ายดาย ตั้งแต่ระบบอุตสาหกรรมแบบดั้งเดิม ไปจนถึงระบบพลังงานหมุนเวียน ไปจนถึงรถไฟฟ้า เรามีพร้อมให้คุณ